เก้าโมงเก้านาที สบายดีพี่น้อง ไปทางไหน
ลูกตาลาเอาไปหยอดยา
เออ
มานี่เข้าเดือนแล้วจะไปหยอด
เออ เจ๊ตวน ตวน อ้าว มึงยังอยู่แดกอยู่ในนี่บ่ตะหนาวมึงคือแดกหักแดกแหน่ แดกแส่ห้างหมูแท้ เอาพูดของไพ่นี่นะ
ใดนี้
ของยา
บ่ง่ายเลย
มีแต่ของข่อยเบิดนั่นแหละ
เอาอยู่น้องอืมอาหารกูปิ่งเป็ด
เนี่ยอันนี้นะ
ปิ่งปิดเป็ดอันนี้ของเขาเหรอ
สบายดีพี่น้อง
แตกเมื่อเบิดแล้วเนาะสูกูว่ากูสิตื่นมาแต่เช้าๆว่ามาเก็บภาพ
อืมเอากูบอกอ่ะ
แตกไปเบิดแล้ว
กูบอกให้อีเอื้อยขึ้นไปเบิ่งมึงไปเบิ่งมันเด้อมันแกงกระเดะได้อกูว่าอันมีแต่ว่ามันนอนมันนอนไปเบิ่งว่าสาวสุขสลดใจแค่กระเดะได้อว่ะไปเบิ่งมันเด้อว่ะ
กูบ่ตายง่ายดอกเฮ้ยคันกูตายสู้ก็ตายตามเบิดสู้บ่มีแดก
สิว่า
อืม
เอาเฮ้ยกระบ่มีแดกแล้วปีใหม่กูว่าจะมาแดกนะมึงอยู่
ไปแทะเลย
ปีใหม่กูบ่ดงบ่แดกหยังแล้ว
เอากระแดกแต่ว่าเฮ้ย
มันมีแดกไปแทะกระดูกมัน
อืม
บ่อยากแดกตายบ่แดกก็บ่แดก
กระแดกแล้วเฮ้ย บ่แดกได้บ่เฮ้ยจัดปีเดียวมันจะเป็นอาบอย
สิแดกเอง
อ้าวนี่น่ะปีใหม่บ่แม่นบ่สู้ก็ได้แดกปีใหม่บ่แม่นตินี่นะ
อ้าวปีใหม่กับบ่ทันได้แดกนะมึงบ่ทันได้ฮอดคัก
ไม่นะบ่ทันได้ฮอด ไม่ซะ
เขาอยากนะมึง
เนาะบ่ทันได้เข้าดาวเข้าดิว
สิเว้าได้จูดเฮือนถิ่มได้
เขาอยากนะมึง
อืม
กูบ่มีกิน
แบ่งให้อีนี่ก่อน
แล้วไสต่วนพูดของมึงนะ
นี่น่ะ
นี่เด้นี่
ของอีดำเด้
เอาเมื่อแล้ว
ไปแล้ว
อีตายหนาวนี่ได้สแต็กแล้วนี้แล้วเนาะสูอ้อ
เขาบอกว่าใกล้
อันนี้โอ้ยอันนี้สิแบ่งให้ลูกดอกลูกสิลีงมาเอา
อืม โพดอหล โพดอหลีเราบ่อยู่ใกล้พี่น้อง
ให้ละ
แตกหนีไปเบิดผู้ใดก็ได้
แล้วแต่นะ
แตกนี่โคโค่บอย
อืม
ไล่ได้สิแตกนะบอย
อืม
ได้ได้ลายสิแตกนะ
เขาบอกมาใกล้เลย
บ่ได้สอบให้ดอกความกินนะข่อยนะ
ป๊าดโตมีเคยลาวพร้อมอีกบ่นี่นะ
อืม
ใส่
อืมอลังการงานสร้าง
เป็นแก๊สไปเลยเอ้ย
อืม
แกนแก๊สผู้ใดเฮ้ยเอื้อยใหญ่ใจดีจัดให้
ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้
โอ้
อ
อืม
ขอบมกขอบใจละลายๆค่อยมัก
พี่ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับซื้อ
ให้ถึงเลขแล้ววันที่หนึ่งเด้อเอ้ยเด้อ
ซื้อของในร้าน
อื้อหือ
ใกล้สิมาฮอดเลย
ที่สองกันมันใกล้เคียงซะก่อนไปถึงเลขที่หนึ่ง
มาถึงรางวัลที่หนึ่งกับสามโตสิก็เอา
ขอบคุณที่ซื้อของในร้านนะคุณพี่
อืม
โอ้ยแนวนั้นบ่เด้
ซื้อเยอะๆนะคุณพี่นะ
อืม
ต่วนมันคือได้แต่กระดูก
จักสิเว้าเฮ็ดอีหยัง
อย่าว่ากูตา
บ่เว้าก็บ่มีไผรู้จักดอก
อย่าว่าตากูบ่ดีมันจะให้กูไปเรียนเอาพูดเดี๋ยวนี้อืม
มีไม่ซ้อน
เออมึงน่ะได้ห้าร้อยบ่ต่วน
อืม
มีไม่ซ้อนหิวช่องแคนเลย
ห้าร้อยก็สิแบ่งมาให้ลูกแน่มันสิลงมา
หลานมีนา
ให้อีร้อย
อืม
นี่เด้
กินสิเรากินหอดล่างกับลูก
โอ้ยก็แนวมาเลยเนาะ
อืม
อืม
คันบ่มีลูกเฮ็ดได้ไดซะ
แรง
อืมสิมีมีลูกหลานนั่นแหละสิเบิ่งเนาะเฮ้ยอืมบัดอัน
จักบ่รู้กูบ่แน่ใจ
บักเติ้นก็สิเบิ่งมึงอยู่บ่เฮ้ย
เพิ่มมึงเฮ้ยเพิ่มมึงที่ใต้หนาวอยู่เฮือนมึงไปเบิ่ง
กูบ่รู้
กูยันมึงเหยียดกระแดกว่าไปเบิ่งบ่ได้เด้อสูอืมไปเลยเอื้อไปไปมันยังบ่ลุกอยู่เฮ้ย
นอนรู้เมื่อมาแล้วนอนก็บ่หลับ หาก็มาหลับหว่างแจ้งนี่
อ้าวพี่อ้ายมึงก็คือกันนั่นแหละ คือพี่บ้านนี่
อืม
เมื่อมาพนอนบ่หลับ
รู้เมื่อมาแล้ว
ว่าลุกไปหานางไพ่ผู้กว่า
ลุกมายามกลางคืนน่ะ
บ้าที่เนาะมันหนาวเย็นเลยเนาะ
มาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนก็บ่หลับบัดนี้
เข้าห้องกันบริณากูอีก
ตีนไผซะสู้อันนั้นน่ะ
ตีนนี่มีไหดำแกงตะกี้เล็ก
กินกับหนัง
ที่กำลังปั่นกันนั่นแหละ
กินสองตีน ปันจะแย่งเงินกูละสองตีน
นาง
ทางนั้นกำลังสิลาบ เขาอีแม่สิลาบ
อะยังสู่อันนี้
ค่ะอันนะหนังอันนั้นนะ
คือมีแต่อันหยังมัน
ขายขาย
ใช่
ไขม
โอั้ย
น
เอาพูดคือบ่มีใสเฮ้ย
ฉันคือบ่มีใส่อยู่
ว่ามาอะไรตัวตัวเองเป็นคนปั่น
ไผก็เป็นคนแบ่งพูดนะ
ข่อย
ไอ้วันก็พออีกมังกร
ลายหูลายตาบ่ใส่หดใส่
สองคนเป็นคนปั่น
ตั้งบ่เป็นตาสิแตกอันนี้
อือ
อืม
เอ้า
อือฮะและเอ็นมันอันนี้ยังมัน
มึงสิเอาไปกินซะบ่นั่นนะ
บ่
โอ้ย
เอาเมียนให้ไก่ซะอืม
ยังมาจากก่อน
ตัวเอง
ตัวเองเพิ่นบ่ได้ใส่อยู่
โอ
จะปั่น้ได้ได้
อยู่พีก็อันนี้คือกันอันนั้นบ่แม่นไข่มันบ่นั่น
ในส่วนนี้นี่นี่
เออ กูก็มาเงิดแล้วบาดนี้คะแนนนี้นะ
ผมพอบ่แขกได้นั่นน่ะ
แค่เพิ่นก็เคยหลายเป็นเพิ่นปั่นน่ะบ่ได้มีผู้ใด
เออ
อือ
โอ้
แต่บ่ได้ใส่ตัวนี้
ใส่เฮีย เอ้าบ่มีอะไรเลย
เครื่องในเด้ซะ
เครื่องในมันมีอยู่
เนาะ เครื่องในน่ะก็มีอยู่แต่ว่าใส่บ่มี
ต้องโตใหม่เด้อคุณพี่คะแนวนี้
บ่เบาซินปั่นได้ใส่
บ่ค่อยนี่
เจ้าบ่
คุณพี่ขาอีกตัวค่ะคะแนวนี้
ผักอีกตัวหนึงนะผักให้มันหน่อยอยากแต่ทุกอย่างได้ผักอีก
เออวะ
กูคิดว่ามาแล้วสิเต็มทึ้นๆเพราะว่าแตกหนีเบิดเลย
อืมคนแรกมันเอาเงิน
โอ้ย
เขามาเอาไผเขาเขามาเอาของไผของมันบ่
มา อืมเอาเอามา
จะเป็นได้จะบ่เที่ยงจากลูกเนาะ
เมตา
คุณพี่ว่าให้เข้า
อืม
เมตาก็มาเอาของเมตา
มาเองเด้อผมยอมไปส่งให้เขา
อืม
เมตาก็เรามาเอาเองแล้ว
เออแม่ตาเราก็พอดี
เขาก็เลยมาเอาเองบ่
คุณอะไรเด้อคุณพี่เด้อ
เราก็พอดีกับบุญบ้านเรามื้ออื่นแม่ตานะ
อื
บุญน้ำบ่อได้
ม
เราบอกหาไปกินข้าวปุ้นอยู่
มื้ออื่นน่ะ
แล้วก็บ่ซื้อที่
อืม
ข้าที่มีรถไป
เออ บุญมื้ออื่นเนาะ
ค่อยไปอยู่ดอกยามกลางคืนเขามาไปกลางคืน
โอ้ย เองสิไปยัง
อือ
ไปนั่นดูเฮ้ยบุญคุมือนี่คือตะกี้เด้อเฮ้ยเขามีเงินมีคำแล้วเขาออกไปหากิน
บ่แม่นมันบ่ได้มีอิหยังเนาะ
อ้าว
บ่บ่ได้มีคนกูคนคนแต่ละเฮือนนั่น
อืม
มาบอกว่าซื้อสินพันบ่มีไผมากิน
โอ้คือมาดีแท้บ่
คือตะ เอาตะกี้บ่มีไผตะกี้น่ะว่าคือสิข้าตะกี้น่ะบ่พอมันว่า
ก็ดีแล้วเฮ้ยบ่เอย
เออบ่ได้เปิดไพ่กันสดแล้วฮะ
เปิดไหม
แบกกูเข้าไปนำอีกซะเด้อ
จุบขากินหมดแบ่ไผก็ได้
หึมันบริยะ
อืม
นี่แบะมึงน่ะมีแต่มากินของกูจนสิบ่ได้กินมาแกงมาเตะ
มันรอดเขา มันรอดเขา
กูบอกว่ากันแบ้กันแบ้แหน่
โอ้
โอ้ย
มันรอดเขา
แต่มันซาด
ไปใช่เลยปากอะไรบ่
กูปล่อยมันอยู่กูมือตัวลุ่ม
แม่งบ่ปากบ่ได้เฮ้ย
ตัวลุ่มอืม
หมักแตงเฮ้ยหมักแตงเรือตายนะเฮ้ยกำลังเป็นหมา
เปิดรถตัวลุ่ม เปิดแตบรถอืม เออ
แบะมึงน่ะมาเก็บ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 เลยอืม
มันบ่แม่นมันเหลือตายต่วน กูว่าพันธุ์มันส่ำนั้น
อืมตั้งมันบ่
อืม
อีหลี
งามเฮ้ยอันนี้เลย
มันบ่แม่นว่ามันบ่งามหรืออิหยัง พันธุ์มันส่ำนั้น เตี้ยเตี้ยนั่นเป็นพุ่มอยู่หั้น
โอ้โห
กูสาเห็ดข้างฮะ
หมากมันก็สิประมาณซั่นนี้เนาะ
มันหลอกขาย
มันหลอกคายเฮาขนาดนู้ย
มึงดูพันธุ์น้อยน้อยก็มาให้เราเบิ่งดู
อืม
คล้ายคล้ายแบบบักแตงพันธุ์แคะหั้นเดะ
อืม
เขาบ่ได้หลอกเจ้าซื้อเองเนาะ
เอามาเห็ดได้ไหมเฮ้ย
เฮ็ดหยัง
ของคนอื่นเดะขึ้นค้างจนว่าเนาะ
เห็ดได้ไหมเห็ดที่ขาหอมเห็ดได้ไหม
อืม
ท่วมหัว
สิเห็ดอิหยังบ้าบ่
อันนี้เพิ่นยังอยู่ติดขี้ดินน่ะเป็นหมากแหละคะนะของอีเอื้อยไปเบิ่งกว่า
เห็ดแล้วก็ซอย
เออติด
เป็น
ละอัน
กี่ดิน
หมากแล้ว
นี้
เป็นหมา
พอแขกมันซอยดาด
บ่ อันบีมันกับเพี้ยน่ะซุ อันผสมกันบ่
กะนั่นแหละ
ใส่กันเลย
โอ้
ล้วนกิน
พอเราไปเก็บ
ล้วนเอาเนาะ
ขาจ้างมาจับ
เขาอยากใส่หยังก็ใส่ดอกกินนำเขาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ๊ย
ล้วนเอาก็ได้ คันลูกอยากลูก
อืม
กินกับเขาไม่ได้
ลงมาจังเขาเฮ็ด
คือกลางเฮิรนได้กูกับมึงไหนไม่ได้กินแน่ปีกเป็ด
เขาเฮ็ด
มาดูซ่อนทงยางใหม่นะซ่อน
ไผได้ปฏิทินมานี่สู
ทงยางหน่อย
กูได้มาแต่เฮิรนอันปาน้อย
ปีใหม่
อืม กูก็นึกว่า
ทงยางเนาะ
มาแต่ปากช่องซั้นดอก กินเบิดแล้วเบียร์น่ะ
บ่ได้เบิด
ได้ย่างอยู่นะแจ๊ค
นั่งอยู่
ฟ้าวกินเบิดเด้อ เดี๋ยวคุณพี่สิสั่งมาอีกสองแก๊ส
สองแก๊สให้เอามาโลดเอามาโลด
คุณพี่
สองแก๊สนะ
เฮ้ยบอย
หือ
เอามาผัดเซียนเมียหาอีกอะ
โอ้ย
สิว่าเฮ็ดอีหยัง
อืม เพิ่นสิประกาศหาอีกเนาะ
หาเฮ็ด หาเฮ็ดอีหยังก็ได้นะ
สิตามหาผัวอีกเนาะ สันดาน
บ่ต้องเว้ามันน่ะก็ได้ดอก
เฮ้ยแม่แท่นบ่อยู่บ่ได้หานะเฮ้ยมันบ่มีอะไร
ฮะ เออ บ่ได้กิน พี่น้องเอ๊ย บ่ได้กินนำเขา งดอยู่เดี๋ยวนี้ แล้วไขมันสิเพิ่มอีก <coughs> ไปส่งให้ไผเกาะ <coughs> เมือหากินข้าวก่อน คือจั่งว่าเห็นแกงป่าแวบแวบ ขอบคุณพี่สาวทางไต้หวันหลายหลายเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายหลายคุณพี่ ที่ ที่อิหยัง ที่ซัปพอร์ตน้องน้อง หลานหลาน หลายหลายครอบครัว ขอบคุณมากมายเลยนะครับ ที่สำคัญขอบคุณที่ ซื้อของในร้านครับผม มนุษย์จุกนมบักน้อยนี่ เบิ่ง เบิ่งก่อนนะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดโลดพูนพูนพูนควานควานวายวายดราม่า.